สวัสดีครับ วันนี้นะ เราก็จะไปเล่นเกม Roblox ซึ่งเป็นแมป127 แล้วหลายคนก็คือเล่นไม่เป็น แบบ เข้าให้ดูก่อน ต้องขออภัยถ้าเน็ตช้า <laughs> มันก็จะเป็นแบบนี้ เก็บแท่งไฟ เพื่อที่จะไปซื้อของ อันนี้เราก็ซื้อไปละ สายฟรีไง สายเก็บ พี่แจฮยอน แต่ในเกมชื่อแจฮุน ไม่รู้แจฮุนไหน อะไรเนี่ย มันขึ้นอะไรเนี่ย เก็บเรื่อยๆ เก็บไป ทีนี้มันก็จะแบบ บางคนขี้เกียจเก็บไง ขี้เกียจมาเดินเดิน ก็จะพาไปทำการลักไก่ในเกมนี้กันนะ เด็กแค่นี้เรายังลักไก่เลย ไม่มีอะไรมาก กระโดดกระโดด เก็บแท่งไฟ แค่นั้น เดี๋ยววิธีที่เราจะต้องไป งงไหมอะ ตามมาทันหรือเปล่า เราต้องไปขึ้นในตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ ลืมทางขึ้น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฉันว่าฉันลืม ว้า โอเค ไปไหนก่อนนะเมื่อกี้ไปไหนก่อน มาแล้ว ตรงนี้นั่นเอง เห็นบันไดไหม ขึ้นเลย ตรงเนี้ยต้องบอกว่าใช้เวลา ใช้เวลาเหมือนกัน อีเนี้ยแหละใช้เวลา <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก ไอ้ตรงนี้แหละ เราก็คือไม่เชี่ยวละหนึ่ง ดูสิ ดูความเชี่ยวของเพื่อนสิ เราดูเรา แป๊บนึงนะ ขนมอะไรอะ แบรนด์อีหมาน อันนะ ทุกคนเห็นไหมมันเกิดอะไรขึ้น อย่าพลาดแบบเราแล้วกัน สีชมพูคืออยู่ได้แค่แป๊บเดียว แล้วก็ตุยเย่ ดูดิ วิ่งจนแบบเสื้อผ้าหลุดลุ่ย จริงๆไม่ได้แต่งชุดนี้ นี่พอเรารอดจากตรงนั้นมาแล้ว เราก็จะมาทำการขึ้นบันไดน้องม่วงแบบนี้เลย ดุกดิกเก่ง เราทำคลิปเพราะว่า คนเล่นไม่เป็นเยอะ เก็บนะคะ กองขาวใครเจอเก็บ แล้วเราก็จะมาเจอผู้บ่าวตรงนี้หนึ่งคน จอนนี่เป็นคนหนึ่งที่ชื่อถูกหรือเปล่า คุณเห็นนี่ไหม นั่นคือระยะทางที่เราจะต้องไป ใจหายแวบแม่ อย่าตุยกับเรานะ ถ้าตุยมันจะต้องกลับมาแบบจุดเนี้ย มันต้องมีสมาธิค่ะซิส เราก็คือ อะไรอ่ะ เธอพาฉันมาตรงไหนเนี่ย เหมือนรู้นะว่าอัดคลิป วิธีการลักไก่เหรอ หลังจากนี้ไง จริงๆเราก็เล่นเกมนี้ในโทรศัพท์นะ ฮู้ มาถึงแล้ว ไอ้จุดไคลแม็กซ์ ตรงนี้ทุกคนวิ่ง มีเวลานิดเดียว มา ลองตกให้ดูไง ลองตกให้ทุกคนดูไง ไม่ใช่อะไร ไหนล่ะ ฉันต้องไปทางไหนนะ อันนี้คือพลาด ไม่ใช่อะไร อันนี้คือพลาดจริงๆ หุย ฉันจะไม่พลาด นี่มาตรงนี้ปุ๊บโดดเลย แท่งไฟรัวๆ แท่งไฟรัวๆละหนึ่ง ไปจ้า เห็นไหม เห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้คือแท่งไฟเยอะมาก ลงสวยๆเลย นี่กลับมาอยู่ที่จุดเริ่มต้น เราก็จะเจอรูปใครนั่นนะ รูปคุณแจฮยอน หล่อเนาะ นี่พี่ยุตตะอยู่ตรงนี้ เกมนี้ตามหา member ให้เจอนะจ๊ะที่รัก อ่ะลักไก่ของเราทำยังไง มาที่ตรงนี้ค่ะ ด้านซ้าย แล้วก็กดอันซ้ายมือข้างล่างนี้ reset ไปเลย มาดูกันว่าไปไหน นี่กลับมาตรงนี้ทุกคน แล้วเราก็ทำการลักไก่ลงไปแบบยาวๆ อันนะ อีกสักรอบปะเผื่อไม่ได้ แบบ ที่ไม่มีเพราะว่าเราต้องรอแท่งไฟมัน reload อุ๊ยฉันตายแหละ ดูตัวละครเราไหม นี่น้องหัวขาว โอเควันนี้มีวิธีมาลักไก่แค่นี้แหละ เพราะว่าเรามันสายขี้เกียจ จะให้วิ่งดุกดิกไปเก็บเหรอ ไม่ แต่ตอนแรกๆเราก็วิ่งดุกดิกนะ <laughs> ตอนแรกๆเราก็วิ่งอย่างนี้แหละ บันไดนะคะ ขึ้นไปเลย อ้าว ขึ้นไม่ได้ กระโดดเอาก็ได้ ทำอะไรกันทุกคน นี่ ทุกคนมากระโดดดึงๆเหรอ มา เจอเรา เราก็เจอพี่แทยงตรงนี้ เตยง เอ๊ะ ใครเนาะ เดี๋ยวไปหาพี่มาร์คก่อน นี่พ่อหนุ่มชุดไฟร้อนแรง ไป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 ต่อ แฮทอยู่ไหนนะ ลืม อ๋อ อยู่ข้าง อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนกันนะ ลืมไปแล้วว่าลูกอยู่ไหน อ๋อ ลูกอยู่ข้างหน้า ยา ฉันไปหาลูกฉัน อันนี้นะ อยู่ตรงนี้นะ ถ้าจะไม่ผิดพี่จองอูอยู่ตรงเวทีมั้ง แฮจัน โอเค วันนี้ไปแล้ว